สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องนิวเยียร์และพี่โมจิกับน้องโมชิจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ วันนี้เป็นอะไรมาดูกันแล้ว อ่ะหนูจับ
ให้แม่แกะ
หนูจับให้แม่หน่อย
จับ
อ่ะ จับกล่องไว้
อ้าวไปนู่นแล้ว
ไม่เป็นไร อ่า เรามาดูกันนะคะว่ากล่องสุ่มวันนี้ พี่นิวเยียร์จะได้เป็นอะไร
เอ้ยอะไรอ่ะ
วาย จะได้เป็นสิ่งที่
เล่นออกอ่ะ
พี่นิวเยียร์ชอบหรือไม่ อืม
โอ้เจ๊
อ่ะ หนูลองแกะค่ะ ได้ยังเอ่ย
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ย
อ่ะเท
ไอหมูที่หนูอยากได้
เทออกมา
อ่ะ
เทออกมาเลยค่ะ เราจะได้ตัว secret ไหมเอ่ย
หนูว่าน่าจะ นี่
มา
ฉันยกอย่างนี้
เดี๋ยวแม่แกะให้ แกะตรงไหนก่อนดี
แกะตัวไหน
นี่นี่นี่แม่เจอละ
ไหนอ่ะ
อ่ะ เราจะได้กล่องสวยๆ
อ๋อ
นะคะ ได้ยัง
แกะได้เลย
โอเค ได้ละหนึ่งฝั่ง อ่า เดี๋ยวถ้าฝั่งนี้นะคะ อุ้ย แล้วก็ฝั่งนี้ จะได้กล่องมันจะได้สวยๆ โอเค ได้หรือยัง
ได้แล้ว
อ่า มาค่ะ เรามาเปิดทีละตัว นี่นะคะ
อุ้ย
ก็จะมี หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดหก เดี๋ยวนะ หนึ่งกล่องใหญ่จะมีหกกล่องเล็กนะคะ จะมีตัวไหนบ้าง
มี
จริงๆในเซตนี้มีกี่ตัวคะลูก
จริงๆในเซนี้มีหกตัวเนี่ย
ใช่เหรอเนี่ย
อ๋อ
มีเท่าไหร่
วิใหญ่ตัวมากเลยอะ
มีแปดตัว แต่มันไม่มี นี่ secret เหรอคะ ใช่ไหม
ไม่ไม่น่าใช่นะ
นี่ไง อันนี้มันเหมือนเป็นตัว secret นี่
อ๋อ
เห็นไหมคะ เป็นตัวหายาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนกันบ้าง มา
ทำไมตัวนี้มันเปิดอ่ะ
ลุ้นกัน ก็คือมันมีแปดตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งกล่องเราจะมีแค่หกเท่านั้น อ่ะ
หนูเอาอันแรกเลย
อันนี้มันเปิดอันแรกเลย
แต่ว่าถ้า เออถ้าแกะออกมาปุ๊บเราจะรู้สีเลย
<laughs> หรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะหนูหันหน้าหันหลังไป เดี๋ยวแม่เก็บ เก็บกราด
มันเห็นเลยนะแม่
เอาเหรอ
มันเห็นเลย
อ้าว เออใช่
เฮ้ย หนูได้สีเขียว
สีเขียว ทำไมมันไม่มีซองเนาะ
มันเป็นแบบเนี่ยค่ะ
ปกติมันต้องมีซองไหมคะ
มันมันพุ่มไปแล้ว
อ๋อ
อุ้ย น่ารัก
โอเค ได้สีเขียวมาหนึ่งตัวแล้
ได้สีเขียว
ว
หนูอยากได้สีขาวอ่ะ
อ่ะ เก็บกล่องไว้ มีการ์ด
มีอันนี้
อ่ะ เอากล่องใส่เข้าไปก่อนลูก
โอเคค่ะ
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรอะคะ
มันเป็นหมูลูลูค่ะ
อ๋อ หมูลูลู ปกติมันมันจะต้องมีซองแกะอีกชั้นไหมคะ หนูเคย
เออไม่มีนะคะ หนูเห็น
อืม
เขาแกะกันหนูก็เลย
อ่ะ โอเคต่อไปตัวไหนต่อ
เอาอันนี้ เอารีวิวเลย
อ่ะ ดึงมางี้ค่ะ
เอาเอากล่อง
อ่ะ กล่องไหนก็ได้
อุ้ยกล่องบุบอย่างนี้ secret แน่เลย
<laughs> กล่องบุบ นี่หนูแกะตรงนี้ อ่ะ แกะค่อยๆแกะ เออ อย่างนั้นแหละ แกะ แกะนี้แกะง่ายเนาะ
แกะเออ
อ่ะ ได้อะไรคะ
อุ้ยสีน้ำตาลอุ้ยตัวหน้ากล่องเลย
สีอะไร ตัวหน้ากล่อง <laughs> สีน้ำตาลนะคะ
สีน้ำตาล
อ่า มา ต่อไปได้ตัวไหนอีก เราจะได้ secret กันไหมจ๊ะ
หนูว่าน่าจะ
นี่นะคะ สองสีแล้ว
เอากล่อง
อ่า ต่อไป
เอากล่องนี้เลย
มา
นี่ไงคะเขาบอกว่าสองตัวนี้เป็น secret
อ่า ใช่ ดูสิ เราจะได้ secret กันไหมเนี่ย
อุ๊ยกล่องนี้แกะยาก
อือฮึ
ให้ดูก่อนให้ดูก่อนว่าเป็นสีอะไร
โอ้ย สีออกขาวฟ้า ฟ้าอ่อนๆน่ะ
เฮ้ย สีฟ้าค่ะ อุ๊ยร่วงอีกแล้ว
มา
นี่
น่ารัก
นี่ตัวตัวนี้ตัวนี้นุ่มมากเลย
อ่า มาเลี้ยงกัน
สามตัวแล้วค่ะ
สามตัวไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ secret นะคะ
มาหนูจะเอา เอากล่องนี้
อ่า
อ่า
มีสีฟ้านะคะ
หนูยังไม่ได้ตัวที่หนูอยากได้เลย
แกะ แกะทางนี้ป่ะคะ อ่า ถูกต้อง แกะดีๆค่ะ เดี๋ยวมันเละ อ่ะ เดี๋ยวแม่ช่วย โอเค
โอ้แกะยากเลย
สีอะไรนะ
นี่
สีอะไรเนี่ย
สีชมพู
โอ้ย น่ารัก
อุ๊ย
<laughs>
เรื่องค่อยในกล่องเลย
สีชมพูนะคะ
นี่เอา
อ่า
เก็บเข้าไปก่อน
นี่สีชมพู
น่ารักแต่ตอนนี้ยังไม่ได้
แล้วหนูอยากได้สีอะไร
อยากได้สีขาว
อ่า ยังไม่ได้สีขาวเลย อ่า สีตัวแล้วนะต่อไป
อัน
ตัวที่อยากได้มักจะมาท้าย
อันนี้ มันจะมาท้ายเสมอ
อ่ะ
นี่นะคะอุ้ย
อ่า
เฮ้ยหนูว่าคราวนี้ต้องขาวแล้วแหละ
สีอะไรนะ สีอะไรนะ ทำไมมันออกเหลืองๆอะลูก
เฮ้ย
หนูยังไม่ได้สีขาวเลย
หนูว่ากล่องนี้แหละกล่องนี้แหละ
<laughs> ถ้าไม่ขาวก็จะเป็นตัวสีเข็ดแล้วนะคะ
หนูว่าขาว
อ่า
อุ้ย
ตัวที่อยากได้ท้ายสุดเลยอะ
ใช่หนูได้ท้ายสุดเลย
แล้วถ้าหนูได้ secret ก็แสดงว่าหนูก็จะไม่ได้ตัวที่หนูอยากได้
ไม่เอาอยากได้สีขาวไม่อยากได้ secret
อ่า ต่อไป
แต่ถ้าได้ secret ขอเป็นตัวนี้
อ่าฮะ จะได้ไหมเนาะสีขาวเนี่ย
อุ้ย
แล้วถ้าได้ตัวซ้ำมาลูก
ไม่รู้
<laughs>
สีขาวแน่
แทนแทนแท
ได้ไงหนูบอกแล้วว่าสีขาว
น โอเค เราไม่ได้ secret นะคะ
นี่
ก็ได้ครบเซตแทนเนาะ
ใช่ น่ารักอ่ะ สีขาว
นี่หมูลูลู
น่ารัก
เดี๋ยวดูของก่อน
ตัวเท่าไหร่
หืม ไม่รู้อะซื้อเป็นกล่องพันห้าร้อย พันห้าร้อยกว่าบาทนะคะ
นี่
จากใน Shopee
ได้ครบเลย
ถ้าซื้อแยกวันนั้นหนูไปดูราคามาเท่าไหร่คะ
อุ้ยแพงอ่ะ
อืม เราซื้อครบเซตแล้วแม่มีโค้ดส่วนลดด้วย เนี่ยนะคะ ก็ จบไปอีกหนึ่งเซตนะคะ ไม่ต้องรอ secret นะคะ
ใช่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย พี่หมูลูลูไปแล้วค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเค